ตัวเล็กตัวน้อยเราก็ปล่อยไปโหเล็กมากเลยอะ รอดไหมเนี่ย แป๊บเดียวเองเนี่ย โอ้ย กระสูบกระสูบ อยากเจอกระสูบบ้างโอ้ย นั่นไงโห ไม่น่าเชื่อ เจอสัตว์ประหลาดเลยเนี่ย โอ้ยสวดยอด แล้วก็ได้เจอสมใจครับกระสูบแม่มอก สวยงาม น้องเจ็ดโดนครับ ทีแรกซัดของผมไม่โดนทริปนี้ก็มาที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกไม่ได้มาหลายเดือนมากเลยครับ หลังจากที่ได้มาตีชะโด อยู่พักหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกทริปเลย อากาศยามเช้าครึ้มๆไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ผลงานจะเป็นอย่างไรครับติดตามรับชมนะครับ วันนี้มาเจอนักตกปลาเจ้าถิ่นครับ น้องเจดเรียนอยู่ไหนนะ
เรียนอยู่แสลมครับ
สแลม
ครับ
ชื่ออะไรนะโรงเรียนสแลมเหรอเนี่ย
แสลมวิทยา
สแลม
ครับ
อ๋อ จังหวัดลำปางใช่ไหม
ครับ
อ้าวฟูไปหน่อยนึงนี่ว่า ชอบกินทิ้งดิ่ง นั่นไง นั่นไงโหไม่ติด น่าจะไอ้ป๊อกว่ะ
ดูนะครับ
ใช่น่าจะเป็นไอ้ป๊อกน้อยไม่ใช่กระสูบ พุ่งน้ำนูนมาเลยอะ นี่ก็อยู่แล้ววะ จุ๊บเลยอะหรือว่าไอ้ช่อนวะ กัดเบาอะไม่ไอ้ป๊อกน่าจะไอ้ป๊อกมากกว่า
มันคือจัดอาจารย์
ป๊อกอีกแล้วเนี่ย
ครบเลย
น่าจะเป็นไอ้ป๊อกอะ ถ้ากระสูบมันซัดตูมแล้ว ทั้งนั้นเลยเนี่ยไอ้ป๊อกทั้งนั้นเลยเนี่ย มาม้วนๆเนี่ย ไม่ตูมอะ มันทำไมไม่มวบ เฝ้าจริงจังมันจะขึ้นไหม อะไรวะจิบเบาๆ โอ้ โอ้ กระสูบวะ <laughs> สูบเล็ก
เล็กเหรอ เล็ก
โห
ไม่เล็กเลย
<laughs> ใจเองใหญ่มาก
แต่ก็เย็นนิดเดียวเลยนะ
โอ้โห สุดยอดอะ ใจเองใหญ่มาก ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูก โอ้โห ตัวเล็กตัวน้อยเราก็ปล่อยไปโหเล็กมากเลยอะ รอดไหมเนี่ย แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
เงียบเลย
โอ้ย นี่มันบุ๊บ บุ๊บแน่นๆน่ะ ไม่รู้อะไรกัดเอาหมดอะ <laughs> เราต้องการคลิป ต้องการช็อตกัด เนี่ยถ้าไม่ค่อยอยากจะให้ติดอะใช้ขอเดี่ยวมาใส่อย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ แล้วก็จะไม่ค่อยติดปลาเท่าไหร่ด้วย <laughs> ไม่ค่อยเกาะกิ่งไม้ นี่เอาไปใช้เขื่อนภูมิพลไงใช้3ทางนี่มันติดหินขาดหมด ก็ส่วนมากก็จะประมาณนั้นแหละครึ่งโลขึ้น ไซส์เนี้ยไซส์ที่ได้เนี่ย ปีนี้ยังไม่เจอเลยไซส์2โลโล2โลปีที่ผ่านมาไม่ใช่ปีนี้ดิ เจอแต่ไซส์เนี้ยเต็มเลยอะ นี่หูย ไอโดอะแต่ไอโดใหญ่เนี่ย ซัดป๊อปแล้วบันเทิงแน่ ไอโดแต่ตัวใหญ่แหละไม่ใช่ตัวเล็ก กระสูบกระสูบ อยากเจอกระสูบบ้างโหย ชะโดแน่นอน ไม่ใช่กระสูบหรอก น้ำม้วนๆเนี่ยมันต้องเป็นชะโด เก่งแขนรอเลยนะถ้าไซส์เนี้ย <laughs> ลุ้นว่ามันจะเอาป๊อปไปกินขาดหรือเปล่า เฮ้ยกัดอยู่วะ ตึกเลยอะ น่าจะกระสูบ ไม่ใช่กิ่งไม้หรอก เพราะตีไปตั้ง 2-3 ไม้แล้วถ้ากิ่งไม้มันต้องติดทุกครั้งเลย ขอให้ได้ขอให้โดน <laughs> อยากเห็นหน้ากระสูบแม่มอก เมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้มันจิ๋มเกิน <laughs> นั่นไง เฮ้ยหลุดเหรอ เฮ้ย ดิ้นดึกๆๆเลยนะ
กระสุนกระสุน
เฮ้ยไม่หลุดง่ายจังนะขอเดียวด้วย ขอเดียวไม่น่าหลุดง่ายนะ สะบัดดึกๆๆหลุดเลยอะ เฮ้ย จะเจอหน้ากันอยู่แล้วอะ เฮ้ยจำหลักขอเดี่ยวเนี่ยมันเข้าล็อกมันจะอยู่เลยไง นึกว่าไอ้ป๊อกวะนี่จีบแล้วนี่ ไอ้ป๊อกก็บอก <laughs> ไม่ใช่ไอ้สูบละ ไอ้ป๊อกแน่เลยว่ะ ตามหลักกระสูบมันน่าจะอยู่กึกเลยไง ไอโดแน่เลยอ่ะ มันเหมือนสะบัดงึกๆโอ้โหไอ้หนูดู
ขอหักเลยครับ
หูโห ไม่น่าเชื่อ เจอสัตว์ประหลาดเลยเนี่ย ขอเดียวขนาดนี้ทั้งง้างทั้งยืดทั้งหักอะ ตีเลยตีเลยช่วยกันปั่นเราอะ
โอ้ใส่ไม่ยาวแล้วไอ้ซื้อใส่ไหม
มัน ง้างแล้วหักด้วยอะ
ใหญ่เลย
ยังไม่ได้อะไรเลยอะ เฮ้ย <laughs> หรือว่าเป็นไอโดวะ มันงึกงึกงึกแค่นั้นหน่อยเดียวเองนะยังไม่ทันได้เย่อได้อะไรกันเลย แค่รู้สึกว่ามันงึกงึกแต่รู้สึกว่ามันติดแล้วแหละ งึกก็มาเลยอะ หนึ่งเม็ดขึ้นหนึ่ง สีไม่แจ่มก็ไม่กัดเว้ยเฮ้ย เปลี่ยนตัวก็ไม่กัดด้วย นี่ ให้ป๊อกเนี่ย ชะโดเล็ก เฮ้ย คราวนี้ขาดไปเลยว่ะ เฮ้ย
ทำได้แล้วครับ
เอ้า โอ้โหฟรีสปูนค้าง โหเสียดายอะ
ทำได้แล้วครับ
ไม่ขาดไม่ขาดฟรีสปูนมันค้าง มันฟู่ไปเลยไง โหเสียดายถ้าไม่ฟูดไปนี่อาจจะได้เนี่ย ฟรีสปูนมันค้างงี้ไงมันฟุดไปอย่างนี้เลยไงไอเราก็นึกว่าปลา ขาดเยอะขนาดนี้ไง
น่าจะโดน
เพราะขอเดี่ยวมันเข้าไปคล้อง ข้างในมันเสร็จหมดอะ แล้วหลุดยากด้วย ถ้าเป็นอีขอสามทางที่มันติดมากันนั้นมันอ่อนไง ถ้าไม่เข้าเต็มสามเล่มนี่ง้างหมดอะ อยู่แล้วโอ้โหใหญ่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใหญ่เอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้หน่อยดิโทรศัพท์อยู่ในกล่องอะ
นะครับ
ถ่ายคลิปตอนเยอะเนี่ย รูดเลยกดแล้วรูดเลยรูดตรงที่รูปกล้องข้างล่างมุมล่าง ได้ไหม มุมกล้องอยู่ข้างล่างมุมซ้ายล่างเลยแล้วรูดขึ้นกดถ่ายวิดีโอ โดนแล้วกระสูบแม่มอก หลังจากที่เล่นเบ็ดหักไป โอ้ย ไม่กระสูบแล้วมั้ง ไม่ใช่กระสูบแล้ว กดอย่างเงี้ย หูสูบใหญ่ หูย เจอแล้วครับยักษ์ใหญ่แห่งแม่มอก โหเล่นผมไปหลายทีครับเล่นเบ็ดหักไปที โหสวดยอด แล้วก็ได้เจอสมใจครับกระสูบแม่มอก โอ้ยโลกว่า โอ้โห
ใหญ่จัดเลย
ใหญ่สิ โอ้ยถือว่าแล้วมันกระชากแรงจังอะ เหยื่อหนักขนาดนี้ยังตีฟู่อีก โดนใช่ไหม
ดูครับ
ใหญ่ไหม
ได้อยู่ครับ
น้องโดนแล้วครับ น้องอะไรนะลืมชื่อ
น้องเกดครับ
น้องเจ็ดเหรอ
ครับ
โดนกระสูบแล้วลากมางี้เดี๋ยวตักให้
พันเลย
ไซโล ขึ้นเหมือนกันหรือเปล่า
โอ้เขาเหลือ
ฮะ ล้างไว้ล้างไว้ใจเย็นปล่อยให้มันไหลไปงั้นแหละไม่ต้องกลัว มันติดเบ็ดเราไปแล้วอ่ะหูยไซส์เดียวกันเลยโลกว่า สัตว์ประหลาดมาแล้วครับ น้องเจ็ดน้องเจ็ด ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น เบ็ดมันอ่อนด้วยเบ็ดอันนั้นน่ะ ไซส์เดียวกันเลยครับโลกว่า เข้าสวิงปุ๊บหลุดปั๊บสุดยอดโลกว่าทั้งนั้นเลยแต่ละตัว ปลดได้ มาถ่ายรูปให้ โอ้ เอา เอ๊ะ กดถ่ายปุ๊บมันเลยหลุด ครึ่งตัวพอแล้วปลาให้ตัวใหญ่ๆยื่นปลามาหน้าเยอะๆ สุดยอดแต่ละตัว โอ้ข้าวเช้าไม่ได้กินเลยเนี่ย มา
เอาแล้วครับ
อุ้ยข้าวเยอะแยะ คนครึ่งแล้วอ่ะ
ครับเอาเลยครับ มันทำไม
อิ่มอะไรละเอ้ากินเถอะ
ครับเอาเลยครับเนี่ยครับ เอาไปแบม
เอาเองให้ยานางมัน กินเถอะมันต้องเกรงใจมาลงเรือลำเดียวกันแล้ว ตกปุ๊บปั่นเลย หยุดเอามือหยุดก่อนที่มันจะตกน้ำอ่ะ พอมันลงน้ำปุ๊บปั่นมาเลยไม่อยากให้มันจม มันจะไม่ติดเพราะเบ็ดมันจะหงายอยู่ แต่ถ้าปล่อยมันร่วงไปปุ๊บมันจะจมมันเบ็ดมันจะ ขวาง นู่น นู่น นู่นโอ้ยไม่โดน โอ้ย
ย่อย
ใหญ่สิเฮ้ยไอ้ป๊อกอันนี้ไอ้ป๊อก โอ้ย เหยื่อมันไต่กิ่งไม้ไง
ไม่ดูนะ
ไม่โดนไง ไม่เอาแล้วด้วยไม่ซ้ำด้วย นี่ไอ้ป๊อกเฮ้ยใหญ่ ป๊อกเฮ้ยใหญ่ นี่ป๊อกเฮ้ยใหญ่อยู่ไหม
อยู่ครับ
ล้างไว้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  สวยงาม น้องเจ็ดโดนครับ ทีแรกซัดของผมไม่โดน ตาม น้องเจ็ดตีซ้ำโดนเลยครับ สุดยอดครับ JY เบ็ดโหคัน ล้างไว้ล้างไว้ เดี๋ยวจะเอาเรือออกมาไกลๆกอกัน ติดไหม
ติดครับ
ติดเหรอ
ติดคอครับ
เอา แต่พยายามไหลเรือออกมาให้นะ โห JY เบสได้เรื่องเลยครับใครจะใช้ก็ได้ครับเดี๋ยว ยังอยู่ไหมปลางึกงึกไหมปลางึกงึกอยู่ใช่ไหม
ครับอยู่ครับ
ล้างไว้ คันมันไม่ให้ไง โหซัดของผมไม่โดนนะครับน้องเขาตีไปอีกไม้เดียวโดนเลยอยู่สิ
อยู่ครับ
คันมันอ่อนนะ
อยู่ครับ
ปลาอยู่ไหม
โอ้หลุดเลยครับหลุดตั้งแต่แหวนนี่ครับ
มั่นใจครับเพราะตัวเบ็ดมันไม่ง้างอยู่แล้ว
มันพันไม้พันก็แรกดึงแม้อยู่นะครับ
โอ้เสียดายครับคันน้องเขาอ่อนครับงัดไม่ขึ้น
อยู่
โอ้ยสาม เอาคู่มันอะ
โอ้ตามไม่ขึ้นเลย
นี่ โดนแล้วบุ้มบุ้มแล้วลากไปก่อนลากไปก่อนลากไปลากไป นั่นไง นั่นแหละพยายามแกว่งเลยอย่าเพิ่งรีบยกถ้ามันตามมาอย่างนั้นนะ แต่ละตัวแม่ง แล้วเรือเข้าไปไหนกันหมดวะไม่น่าเชื่อ มันหมายเด็ดตัวนี้แน่เลยเนี่ย ปิดเบรกหมดเลยนะ ปิดเบรกให้หมดเลย
อ๋อคือกลัวแสบปูดครับ
ไม่ต้องให้มันลากออกเลย
แสบก็ปูดครับ
สายปูดไม่เป็นไร อุ้ยเสียงนั้นเอาเหรอเดี๋ยวจะทำเพิ่ม เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหขึ้นนี้ก่อนตีซ้ำตียัดเลย เบ็ดพัน โอ้เสียดายตัวใหญ่ด้วยอะ เบ็ดมันมาคล้องใบพัดเนี่ยตูม โอ้โห
ตัวใหญ่นะครับตรงนี้
ใหญ่สิ เบ็ดมันมาคล้องใบพัดเนี่ยมันกระโดดขึ้นหญ้าฮะ เสียดายมากเลย จะเอาแล้วนะ น้ำนูนขนาดนั้นนะ ไม่เอาเลย หืม บล็อก ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย บล็อก ซ้ำให้หน่อย ซ้ำให้หน่อย ซ้ำให้หน่อย
ไม่ได้หรอครับ
ไปแล้วออกมาเรือแล้ว ตัวแขนเนี่ย ไม่ดูอ่ะ หนึ่ง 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 โอ้โหระวังระวัง อันนี้เอาจริงว่ะ
ใหญ่ครับ
จมไปแล้ว เรือกระดันไหลมาใกล้มันอีก ไม่เอาแล้ว สัตว์ประหลาดออกล่าเร็วเร็ว โอ้ยซ้ำซ้ำ โอ้ยซ้ำซ้ำ โอ้ยซ้ำซ้ำตีเลยยัดเลยนูนมานูนมาอยู่
เวลาสักลักอยู่แล้ว
โอ้โห
ใจเนี่ย
ไรซี่ กัดไม่โดนนะ หญ้าไม่มีเลยเขา ตัดทิ้งหมดอะ ทำเหมือนแบบเป็นหลุมดักปลาอย่างนี้เหรอ ให้ปลามันเข้ามาในนี้แล้วก็ล้อมเหรอ หึ ตามที่ตามที่ตีตามเลย กัดบุ้งบุ้งนั่น ไอ้ป๊อกใช่ไหม เล็กจัด งับอยู่นะแต่มันฮุบเบ็ดไม่ได้ไง <laughs> เบ็ดตัวเบลเลอร์ ได้แล้วลมแรงเหลือเกิน ได้คนละตัวสองตัว <laughs> กัดดีไหมในเนี้ย กัดดีไหมครับ
เหลือแล้วครับ
นั่นแหละวัดเบสจะเอาตัวไหนให้ตัวหนึ่ง ไว้ลองใช้ limited ทุกตัว <laughs> ตัวต้นแบบทั้งนั้น ยังไม่เต็มร้อยทักตัวแต่ก็ได้ปลาอยู่นะมันก็กัดนะเห็นไหม <coughs> ใช้ได้อยู่